ครับผมก็ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของศิลปินนะฮะทั้งพี่ๆน้องๆนิสิตนักศึกษาที่ร่วมกันทำงานนะฮะ ผมกล้าพูดว่า จริงๆแล้วงานนี้เนี่ยไม่ใช่งานนิทรรศการธรรมดาแบบที่เรา จะได้ดูทั่วไป แต่งานนี้เป็นนิทรรศการที่พิเศษที่พิเศษที่สุดจริงๆเพราะว่าศิลปินที่มาทำงานเนี่ย ทำงานด้วยความรู้สึกที่รู้สึกเหมือนกันทุกคนนะฮะถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองรู้สึก ดังนั้นเนี่ย ในระยะเวลา7วันที่เราทำงานร่วมกันเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเดียวกันตลอดเวลานะฮะ ผลงานเหล่านี้เนี่ยจะปรากฏอยู่ที่นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้น ตามที่ท่านปลัดบอกว่าเรากำลังวางแผนนะฮะอยากที่จะ กระจายผลงานเหล่านี้เนี่ยไปในภูมิภาคต่างๆนะฮะและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะชักชวน ศิลปินในภูมิภาคเนี่ยมาร่วมทำงานร่วมกับพวกเราอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้นิทรรศการเนี่ยเป็นที่จดจำนะฮะ ไป เรียกว่ายาวนานที่สุดนะก็คิดว่านิทรรศการยังไม่ได้จบที่นี่นะฮะก็จะเป็นนิทรรศการที่ทุกคนจะรู้สึกประทับใจและทุกคน จะ จดจำไปตลอดชีวิตครับผม
เรียบร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ